เราครับผมนายเจษฎาดนตรีสนอครับผู้แทนราษฎร ปทุมธานีเขตสองพรรคประชาชนนะครับคนปทุมลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับผมขออนุญาตท่านประธานขอสไลด์ หน่อยครับ เพื่อจะได้เป็นภาพประกอบให้ท่านรัฐมนตรีเห็นภาพครับโอเคครับภาพนี้แหละครับ ครับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นแม่น้ำสำคัญของประเทศ เราแล้วท่านประธานแล้วก็ได้อยู่คู่กับ คนไทยมายาวนานนะครับอย่างเช่นรัฐสภาแห่งนี้ก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันนะครับที่มีเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นตัว สนับสนุนเบื้องหลังทำให้เห็นถึงความโอ่อ่าภูมิฐานของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็รัฐสภาแห่งนี้นะครับทีนี้ว่าเมื่อถึงฤดูกาลเนี่ยครับท่านประธาน ช่วงกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย จะมีน้ำหลากลงมายังปากอ่าวครับซึ่งปทุมธานีเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ราบ ปากอ่าวไทยนะครับทำให้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทุกปีครับแต่ทีนี้ว่าปทุมธานีบ้านเกิดผมเนี่ย หลายปีมาแล้วครับท่านประธาน ไม่ค่อยได้รับการดูแลเอาใจใส่เรื่องน้ำท่วมเท่าที่ควรท่านประธานผมยกตัวอย่างไม่ใช่ยกตัวอย่างครับอันนี้คือภาพจริงครับที่ผมได้สำรวจข้อมูลมา ปทุมธานีมีพื้นที่ที่ได้รับน้ำท่วมประจำสองอำเภอครับก็คืออำเภอสามโคกและก็อำเภอเมืองนะครับรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมี ยี่สิบเอ็ดตำบลหกสิบห้าชุมชนนะประธาน เป็นจำนวนครัวเรือนประมาณ หกพัน หลังครับ ทีนี้ว่าปทุมธานีเนี่ยยังเป็นด่านสุดท้าย ก่อนที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะไหลเข้ากรุงเทพและนนทบุรีและก็ลงปากอ่าวนะครับเพราะฉะนั้นจึงทำให้เป็นจังหวัดที่ มีการผันน้ำ ผ่าน ปทุมธานีนะครับก่อนที่จะเข้าปทุมธานีเนี่ยไปทั้งด้านตะวันออกและด้านตะวันตกเพื่อบรรเทา ปัญหาน้ำท่วม ให้กับกรุงเทพมหานครและจังหวัดด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีน้ำท่วม ขนาดนี้ครับท่านประธานอย่างเช่นยกตัวอย่างเมื่อ ไปเดือนพฤศจิกาเออไปเดือนพฤษภาเนี่ย ที่เขื่อนเจ้าพระยาปรับการระบายน้ำเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรแล้วก็แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ปรับเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรเนี่ย ทำให้หลายชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ได้รับผลกระทบ อย่างมากครับท่านประธานแค่ปล่อยน้ำแค่พันลูกบาศก์เมตรเท่านั้นท่านประธานเพราะนั้นมันเลยกลายเป็นว่า เอ่อปทุมธานีเนี่ยเรื่องนี้มันยังไม่มีความชัดเจนในการที่เราจะดูแลประชาชนริมแม่น้ำว่าจะเอาอย่างไรนะครับเพราะว่าถนนที่อยู่สองฝั่งริมแม่น้ำเนี่ย ก็ยกสูงขึ้นหลังจากปีห้าสี่โดยที่ไม่ได้มีการทำประชาพิจารณ์หรือว่าถามชุมชนเลยว่าเขาพร้อมที่จะรับไหมเพราะนั้น พอถนนสองฝั่งสูงขึ้นแล้วเนี่ยทำให้ชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยหรือเราเรียกว่าพื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทุกปีท่านประธานแล้วก็มีโอกาสที่จะ น้ำสูงขึ้นทุกปีนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเราเอาน้ำใส่แก้วกับเอาน้ำใส่ถาดเนี่ยท่านประธานเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ไม่มี ถนนสูงขนาดนี้สองริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเราก็เหมือนเราเอาน้ำเทใส่ถาดมันก็ออกกว้างครับเวลาน้ำมาจากภาคเหนือเนี่ยมันออกได้หมดเลยครับทั้งตะวันออกตะวันตกแต่แต่ในปัจจุบันเนี่ย คันของถนนสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในจังหวัดปทุมธานีเนี่ยมันสูงขึ้นนะท่านประธาน ก็เท่ากับเราเอาน้ำใส่แก้วระดับน้ำก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นบางชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยบอกผมว่า ระดับน้ำเนี่ยมันน้องๆปีห้าสี่ทุกปีครับท่านประธานแต่การดูแลหรือเงินเยียวยาเนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ย มีการประกาศเงินเยียวยาแบบเหมาเนี่ยครัวเรือนละ เก้าพัน บาทในหลายจังหวัด นะครับนนทบุรีได้เอ่อนนทบุรีได้อยุธยาได้ปทุมไม่ได้ท่านประธาน แต่น้ำเนี่ยมันต้องไหลจากอยุธยาผ่านปทุมไปถึงจังหวัดนนทบุรีแต่ปทุมไม่ได้นี่ผมยกตัวอย่างครับมันก็เลยเป็นที่มาของคำถามครับท่านประธานว่าที่ผมจะถามไปยังท่านรัฐมนตรีว่า เอ่อหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดปทุมธานีเนี่ยครับทั้งในระดับภูมิภาคและระดับท้องถิ่นเนี่ย มีระบบการป้องกันอุทกภัยที่เป็นแบบแผน ชัดเจนและเหมาะสมกับพื้นที่อย่างไร รวมทั้งมีระบบและขั้นตอนในการเฝ้าระวังและการแจ้งเตือน ที่รวดเร็วแก่พี่น้องประชาชนอย่างไรครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีคำถามแรกครับ
ขอบพระคุณท่านประธานค่ะ ดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้รับมอบหมายจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านภูมิธรรมเวชยชัยให้ได้ตอบคำถามจากทางท่านสมาชิกนะคะที่เอ่อเป็นตัวแทนในจังหวัดปทุมธานีนะคะ สอบถามมาในเรื่องของเงินชดเชยเยียวยาน้ำท่วม ก่อนอื่นเลยก่อนจะตอบคำถามดิฉันขอใช้เวลานี้ในการที่จะ สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องกับทางท่านสมาชิกก่อนนะคะ ที่ท่านบอกว่าทางปทุมธานีนั้นไม่ได้ค่าชดเชยแบบเหมารวมก็คือเอ่อเท่าไหร่นะคะ เก้าพัน บาทใช่ไหมคะ เก้าพัน บาททุกครัวเรือนที่ดิฉันคิดว่าทุกท่านทราบดีว่าในปลายปี หกเจ็ด ที่เชียงรายของเราเกิด ดินโคลนถล่มครั้งใหญ่ที่จังหวัดเชียงราย นั่นจึงเป็นเหตุผลให้ทางรัฐบาลทราบดีว่าเงิน สามพัน ห้าพัน เอ่อ ห้าพัน เจ็ดพัน เก้าพัน ที่เคยให้มันไม่เพียงพอนะคะสำหรับการที่จะไปล้างดินโคลนหรือว่าไปจ้างคนเพิ่มเติมในการที่จะทำความสะอาดบ้านเรือน จึงได้มีประกาศในเรื่องของอนุโลมให้เป็น flat rate เก้าพัน บาททั้งหมดสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบในขณะนั้นนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าจากการที่เราดูแลพี่น้องประชาชนให้ได้ครบถ้วนเนี่ยค่ะเราใช้เงินเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ต้องเข้าเกณฑ์ด้วยแต่ว่าในส่วนของนนทบุรีที่ท่านบอกว่ามีชื่อในการประกาศเป็นเขตที่ประสบภัยแล้วได้ค่ะอันนั้นไม่ถูกต้องนะคะทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าตอนแรกเองเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวเสนอชื่อไปมีนนทบุรีแต่เมื่อสำรวจอย่างเป็นทางการแล้วไม่มีชื่อของนนทบุรีอยู่นะคะฉันคิดว่าท่านก็ทราบดีเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ก็เคยได้เรียนให้ท่านได้ทราบแล้วแต่เพื่อที่จะให้ท่านได้ไปบอกกับพี่น้องประชาชนให้ถูกต้องไม่ได้ให้เข้าใจรัฐบาลผิดว่าไม่ยอมเห็นความสำคัญของพี่น้องชาวปทุมธานีซึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะพี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศไทยคือคนที่รัฐบาลต้องดูแลนะคะก็อยากที่จะให้ท่านได้ ปรับความคิดใหม่ว่าปทุมธานีนั้นเราเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่นั้นมานานแล้วก็พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยรับทราบดีว่าเป็นพื้นที่ที่น้ำจะลงมาปะทะ ของเอ่อคนในพื้นที่เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ดิฉันคิดว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่ที่ตัดติดกับลุ่มน้ำนะคะเป็นพื้นที่ที่เอ่อพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่ตามริมน้ำอยู่แล้วฉะนั้นบ้านเรือนที่ท่านเอ่อได้สร้างมาตั้งแต่ดั้งเดิมอะค่ะก็จะมีสภาพคือยกสูงขึ้นมาด้วยเพื่อที่จะรองรับน้ำที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ให้ผ่านไปนะคะอันนี้เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมที่เกิดขึ้นกับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่แต่ก็แน่นอนค่ะว่า มีหมู่บ้านจัดสรรรายใหม่ๆที่เข้ามาซื้อที่นะคะมาอยู่อาศัยโดยที่ เราก็ต้องเรียกว่าฝืนธรรมชาติเหมือนกันนะคะบางคนก็ไปสร้างในพื้นที่ที่เป็นร่องรับน้ำอยู่แล้วก็ทำให้เกิดการปะทะของน้ำแล้วก็ท่วมสูงใหญ่แต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้ได้อย่างยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำแนวกั้นน้ำนะคะซึ่งขณะเราใช้ถนนนะคะที่จะเป็นแนวกั้นน้ำที่จะทำให้น้ำนั้นไม่ล้นมาเกินกว่าที่ทางพื้นที่ ส่วนในที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจนั้นจะรับได้นะคะแต่ว่าในพื้นที่นอกเขื่อนกั้นน้ำเนี่ยค่ะเราก็ยังมีโครงการเช่นบางบานด้วยนะคะที่จะเป็นพื้นที่ที่จะพร่องน้ำไม่ให้มันมาแบบโหมใส่เข้ามาจนเกินไปพื้นที่นี้ดิฉันได้ทราบว่าทางประชาชนก็ยังมีความกังวลใจว่าเอ๊ะน้ำมันจะมาทางบ้านเราเยอะเกินไปหรือเปล่าในส่วนของปทุมธานีแต่ก็ต้องบอกว่ามันยังมีทางน้ำอีกหลายๆช่องทางที่จะแบ่งบันแบ่งปันน้ำออกไปไม่ให้มากระทบพี่น้องชาวปทุมเพียงอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็ทำให้เราเราทราบดีว่าโครงการหลายๆโครงการที่เราคิดขึ้นมาแล้วเราก็ มีความตั้งใจที่อยากที่จะให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนฉันก็ต้องขอย้อนไปตอนตอนสมัยปีห้าสี่ที่เราเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่อะค่ะตอนนั้นก็เรียกว่ารัฐบาลเพิ่งเข้ามาทำงาน เพียงไม่นาน เดือนสิงหาเกิดฝนตกหนักนะคะเดือนเดือนตุลาเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ อะไรที่ในขณะนั้นรัฐบาลทำได้เราก็ดำเนินการทำเลยแล้วก็เป็นที่มาของโครงการบริหารจัดการน้ำ สามจุดห้า แสนล้านด้วยเพราะเรารู้ว่าน้ำคือเรื่องใหญ่ไม่ใช่เพียงเอ่อเฉพาะภาคใดภาคหนึ่งเท่านั้นแต่มันหมายถึงตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเป็นมาในทั้งระบบเราจึงคิดว่าการลงทุนครั้งใหญ่นั้นจะทำให้เราสามารถที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์มากที่สุดนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ต้องเรียนว่าเราต้องไม่ฝืนธรรมชาติเรารู้ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทั่วโลกไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้นอย่างวันนี้ก็มีเอ่อเรียกว่าพายุหรือว่ามีมรสุมกำลังที่จะเข้ามาแล้วด้วยสิ่งพวกนี้เราไม่สามารถที่จะบอกว่าไปยกมือห้ามแล้วหยุดไว้ได้เลยว่าอย่าเข้ามาประเทศไทยนะไม่ได้มันมาตามธรรมชาติของมันจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ทาง ไม่ว่าจะเป็นกรมป้องกันและสาธารณภัยนะคะทาง ข้าราชการทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะทั้งในส่วนของส่วนกลางแล้วก็ในส่วนของท้องถิ่นก็ได้จัดเตรียมการในเรื่องนี้ในเรื่องของการป้องกันภัยแล้วก็การที่จะให้การเตือนภัยกับพี่น้องประชาชนนะคะเรื่องของทางสำนักป้องกันภัยนะคะในขณะนี้เรามีการจัดตั้งกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานีที่จะเป็นหน่วยบัญชาการหลักในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมก็จะมีภารกิจในเรื่องของการกำหนดแผนการเตรียมความพร้อมในการเผชิญเหตุการแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะคะแล้วก็ยังเป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันอีกหลายๆหน่วยงานค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะเรามีชลประทานนะคะที่เข้ามาดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำด้วยเรามีทางแขวงทางหลวงปทุมธานีนะคะแขวงทางหลวงชนบทของปทุมธานีอำเภอทุกอำเภอองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดปทุมธานีนะคะที่จะทำให้เกิดการเตรียมเตรียมพร้อมมากที่สุด ในสิ่งที่พวกเราได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องก็คือการสำรวจสถานที่ตรวจสอบว่ามีความพร้อมในการรับน้ำหรือไม่นะคะการขุดลอกคูคลองนะคะไม่ให้มีความตื้นเขินหรือว่าอุดตันแล้วก็ที่สำคัญค่ะเรามีการเตรียมศูนย์พักพิงไว้ด้วยนะคะในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินแต่ดิฉันขอโน้ตไว้ตรงนี้ว่าปทุมธานีเนี่ยน้ำมาถ้าถ้าหากว่ามาอย่างสูงสุดเนี่ยก็คือประมาณหน้าแข้งนะคะมาแล้วก็ไปเพราะว่าน้ำเนี่ยจะแบ่งเป็นสามประเภทก็คือมีน้ำเหนือนะคะแล้วก็มีน้ำฝนแล้วก็มีน้ำหนุนนะคะสามอย่างด้วยกันที่เอ่อมันจะมาเป็นช่วงฤดูกาลแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเตรียมความพร้อมได้ทันอย่างเช่นว่าถ้าอย่างมีน้ำเหนือมาเนี่ยเราก็จะรู้และล่องทางของน้ำจะมาเท่าไหร่มาถึงปทุมธานีในช่วงไหนมีปริมาณความสูงเท่าไหร่ก็จะส่งเอ่อเมสเสจเตือนพี่น้องประชาชนอย่างน้ำฝนนะคะที่ตกลงมาพี่น้องประชาชนก็จะสามารถรับรู้ได้ว่าตกหนักตกมากตกน้อยอย่างไรแล้วก็มันมีการบริหารจัดการในเรื่องของประตูน้ำช่องทางเดินน้ำต่างๆให้น้ำได้ไปในช่องทางที่ถูกต้องแล้วก็น้ำหนุนที่มาจากน้ำทะเลก็จะเป็นในช่วงของกลางคืนนะคะที่ดิฉันทราบว่า สูงสุดก็ไม่เกินฝ่ามือนะคะบางทีก็ขึ้นถึงหนึ่งเซนสองเซนสิบเซนแล้วแต่ปริมาณที่มาเพิ่มเติมพร้อมกันทั้งสามน้ำก็จะเป็น ในเรียกว่า กิจกรรมที่พี่น้องประชาชนนั้นรับทราบสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงแล้วก็ได้ติดต่อกับทางข้าราชการอยู่เสมอนะคะ อย่างที่ดิฉันนำเรียนค่ะว่าเรามีการเตรียมความเรื่องของ ศูนย์พักพิงในขณะนี้เราได้จัดเตรียมไว้นะคะอยู่ที่จำนวนห้าสิบห้าแห่งนะคะสามารถที่จะรองรับได้ทั้งเมืองปทุมธานีนะคะสามโคกคลองหลวงธัญบุรีลำลูกกาลาดหลุมแก้วแล้วก็หนองเสือด้วยขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะเรามีการเตรียมพร้อมในเรื่องของบุคลากรที่จะต้องเฝ้าระวังเหตุให้ได้รู้ถึงภารกิจถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินแต่ละท่านจะต้องทำการใดๆเรามีการเตรียมพร้อมเรื่องของเครื่องจักรค่ะถ้าหากว่าท่านเองต้องการความช่วยเหลือเครื่องจักรสามารถประสานมาที่ทางปภของจังหวัดได้เลยนะคะเราก็จะลงไปสำรวจให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดเรามีการเตรียมพร้อมของเรื่องงบประมาณค่ะอย่างที่ท่านทราบดีว่าทางจังหวัดจะมีเงินทดลองราชการที่สามารถดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องอาศัยงบกลางหรือว่าการอาศัยมติจากครม.เลยนะคะทางจังหวัดสามารถลงไปดำเนินการได้เลยนี่ก็เป็นเรื่องของการกระจายความช่วยเหลือการกระจายอำนาจให้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ในอำเภอสามโคกนะคะฉันทราบว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงกับอุทกภัยมากที่สุดนะคะก็ได้มีการบูรณาการร่วมกันอย่างเช่น ที่ท่านถามว่ามีการเตรียมพร้อมอย่างไร ส่วนกลางปภกรมนะคะก็จะได้รับข้อมูลไม่ว่าจะจะมาจากกรมอุตุนะคะทางหลายๆหน่วยงานที่มีเครื่องมือในการที่จะวัดปริมาณน้ำหรือว่าคาดการณ์ ภูมิอากาศสภาพภูมิอากาศต่างๆแล้วก็จะส่งทางปภเนี่ยก็จะส่งข้อมูลไปยังท้องที่นะคะในจังหวัดต่างๆให้ทางจังหวัดนั้นได้เตรียมความพร้อมแล้วก็ได้กระจายไปถึงท้องถิ่นต่อไปในทุกๆรูปแบบค่ะดิฉันได้เคยพูดตอบกระทู้ท่านสวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเ, เสียงหอกระจายข่าวนะคะเสียงตามสายไลน์ที่เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาแล้วก็ยังมี ในส่วนของ Cell Broadcast ที่ขณะนี้ก็พัฒนาได้อย่างสมบูรณ์แล้วด้วยก็สามารถที่จะ ป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะในคำถามข้อแรกที่ฉันขอตอบตามนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับเชิญเชิญท่านสสคำถามที่สองครับ
ครับขอบคุณครับครับเจษฎา โดติสนอครับผู้แทนราษฎรปทุมธานีเขตสองพรรคประชาชนคนปทุมลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับท่านเอ่อจริงๆเรียนทับปั่นท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีครับจริงๆคำตอบของรัฐมนตรีหลายอันเนี่ยคนปทุมเสียใจครับท่านรัฐมนตรีครับอย่างเช่นท่านรัฐมนตรีตอบว่า น้ำหนุนเนี่ยเพียงฝ่ามือจริงๆน้ำหนุนน้ำทะเลหนุนเนี่ยมันหนุนที่เป็นเม็ดๆเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าชนท่านทางชลประทานได้ให้ข้อมูลท่านรัฐมนตรีอย่างไรนะครับน้ำทะเลหนุนเนี่ย เวลาขึ้นเนี่ยมันมันหนุนไม่เลือกเวลาครับมันมันขึ้นตามดวงจันทร์ครับอันนี้ตามข้อมูลนะครับเพราะนั้นมันหนุนได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับที่พอมันหนุนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ที่ปทุมธานีท่วมหนักเนี่ยครับท่านรัฐมนตรีเพราะว่ามัน ท่วมในช่วงที่ สามน้ำมาเจอกันที่ปทุมธานีครับคือหมายว่าน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงเดือนตุลาคมและน้ำจากภาคเหนือก็ลงมาเจอที่ปทุมธานีในเดือนตุลาคม แล้วก็ประกอบกับช่วงนั้นภาคกลางมีฝนตกเยอะ สามฝนเนี่ยมันเลยมาเจอกันที่โซนภาคกลางครับทำให้ น้ำเนี่ยมันสูงเนี่ยมันสูงกว่าปกติท่านอาจจะได้รับรายงานว่าน้ำมันขึ้นและน้ำมันก็ลงเนี่ยผมขออนุญาตขอสไลด์ รูปที่ผมยืนอยู่หน้าศาลเจ้าหน่อยครับ ครับเนี่ยครับ อันนี้คือของปีที่แล้วครับท่านรัฐมนตรีครับแต่ปทุมธานีไม่ได้เงินเยียวยาเลย ครับ อันนี้มันคือบางจุดนะครับบางจุดสูงกว่านี้บางจุดเท่าอก แต่ผมไม่ได้ไปถ่ายรูปมามันจริงๆมีรูปแต่ผมไม่ทราบว่าผมจะต้องเอามาให้ท่านรัฐมนตรีดูอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับมีการต่อสะพานต้องเดินครับอันนี้ชุมชนเจดีย์ทองสามโคกครับตรงกลางจะเป็นชุมชนก่อลอยบางหลวงครับอันนั้นเป็นชุมชนบางกะดีที่ที่บางกะดี ทั้งหมดเนี่ยท่านรัฐมนตรีกับท่านท่านประธานอย่างรัฐมนตรีว่าเนี่ยรูปเนี่ย คือสิ่งที่คนปทุมธานีต้องเผชิญครับท่านรัฐมนตรี แล้วมันไม่ใช่แค่ถูกต้องครับ บางเวลาเนี่ยน้ำมันลงเนี่ย เพราะปทุมเนี่ยมีน้ำขึ้นน้ำลงบางเวลาน้ำลงเนี่ยมันก็ ลงแต่บางช่วงเวลาเนี่ยมันไม่ได้ลงแห้งครับท่านครับ บางช่วงเวลาเนี่ยถ้าในกรณีที่น้ำที่ปทุมธานีสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางที่สักสามเมตรเนี่ยเวลาลงเนี่ยมันจะเหลือน้ำประมาณเมตรกว่าๆให้เราต้องลุยกันครับ เพราะนั้นมันเป็นพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าที่ท่านได้รับรายงานมาว่าน้ำที่ปทุมธานีเนี่ยมันมีขึ้นมีลงถูกต้องครับมันมีขึ้นมีลงแต่มันก็ท่วมครับท่านรัฐมนตรีครับมันจึงเป็นสิ่งที่ผมนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีครับว่าเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมคนปทุมธานีเดี๋ยวอยากให้ท่านได้เห็นแล้วก็เรียกร้องครับว่าทนปทุมเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างไรถ้ามันไม่ได้รับผลกระทบเนี่ยเราไม่ต้องต่อสะพานเดินกันครับ เราไม่ต้องพายเรือครับ ปีที่แล้วเนี่ยที่มีดราม่าของท่านในอำเภอขออนุญาตเอ่ยนะครับที่เอา น้ำแพ็คใส่โฟมแล้วก็เอาไปให้ประชาชน นะครับแล้วก็มีดราม่ากันว่าทำไมท่านในอำเภอไม่ลงเดินโอเคผมเข้าใจว่าท่านเป็นผู้หญิงท่านอาจจะมีความลำบากแต่ที่ผมอยากจะสื่อสารก็คือ พอน้ำมันท่วมครับท่านในอำเภอถึงต้องนั่งโฟมไป ท่านผู้ว่า ครับปัจจุบันท่านก็เป็นอธิบดีปภอยู่เนี่ยครับก็เอาน้ำใส่เรือลงไปให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา คือพอมันมีเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยไม่รู้ว่า มันจะเรียกว่าน้ำท่วมหรือเปล่าครับ พอมันเป็นเหตุการณ์นี้มันก็เลยเป็นคำถามที่ผมมาตั้งกระทู้ถามกับไปยังท่านรัฐมนตรีนี่แหละครับว่า เมื่อมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ เราจะเรียกว่าเยียวยาได้ไหมเราจะเรียกว่าน้ำท่วมไหมและเราจะเยียวยาได้หรือเปล่าปภนะครับจะประกาศให้ปทุมธานีเป็นน้ำท่วมได้ไหม เพราะพอปภไม่พอไม่เป็นเนี่ยภาพนี้ครับท่านรัฐมนตรีถ้าไม่ประกาศเนี่ยเงินเยียวยาก็ไม่ได้ครับเงินซ่อมแซมบ้านเรือนตาม ระเบียบ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทก็ไม่ได้ คนปทุมไม่ได้เลยเลยครับท่านรัฐมนตรีมันจึงเป็นที่มา ที่ผมประตั้งกระทู้เนี่ยแหละครับเพราะว่าอยากให้ท่านรัฐมนตรีได้เห็น จริงๆรูปผมมีเยอะเป็นร้อยๆรูปเลยครับแต่ทีนี้ว่าวันนี้ผมเอามาแค่นี้เพื่อว่าเอามาประกอบการตั้งกระทู้ครับมันก็เลยเป็นที่มาครับว่าเนี่ยถ้าท่านรัฐมนตรีเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย รัฐมนตรีจะช่วยชาวปทุมอย่างไรดีครับให้ได้รับเงินเยียวยาคือจริงๆที่ที่ท่านบอกว่ามัน บ้านสูงนะครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจริงๆอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้รับผลกระทบถูกต้องตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าครับแต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วถนนสองฝากฝั่งเนี่ย เขาทำให้สูงขึ้นอย่างเช่นสองโคกเนี่ยเขายกถนนเส้นเดิมสูงกว่าเดิมเนี่ยประมาณสามเมตรครับรัฐมนตรี พอยกกว่าเดิมสูงสามเมตรแต่น้ำเนี่ยมันข้ามถนนไม่ได้มันก็อยู่แต่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในบริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจึงได้รับผลกระทบมากขึ้นทุกๆปีครับท่านรัฐมนตรีครับ คนนอกแนวเนี่ย ไม่ท่วมแต่คนที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยยังไงก็ท่วม ถ้าเขาปล่อยให้น้ำท่วมออกคนที่อยู่ริมแม่น้ำบอกว่าไม่บ่นเพราะว่าแบ่งกันไปแต่พอทำถนนสูงเป็นเขื่อนแล้วเนี่ยเขาต้องได้รับผลกระทบเนี่ยอันเนี้ยเขาขอเรียกร้องเพราะทุกปีมันหนักจริงๆครับ แล้วบ้านเนี่ยบางหลังเนี่ย เขาก็อยาก ทำสูงแล้วครับแต่เขาไม่มีเงินดีดบ้าน นะครับบางคนก็บอกว่าเอาทำไมไม่ย้ายไปอยู่ที่อื่นก็แต่เขามีเงินเขาก็ไม่ย้ายหรอกครับ ถ้าเขามีเงินเขาก็ย้ายครับเขาไม่มีไงครับ มันก็จึงเป็นที่มาแล้วก็ ก่อนอีกอันหนึ่งครับ ซึ่งพอท่านรัฐมนตรีเห็นรูปแล้วเนี่ยผมก็เลยอยากจะฝากท่านรัฐมนตรีนะครับช่วยประสานหรือช่วยสั่งการไปยังสถนะครับช่วยสั่งไปยังของจังหวัดปทุมธานีอีกทีหนึ่งครับว่า ขอให้ช่วย ขึ้นทะเบียนผู้ที่อยู่ ในพื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำครับท่านรัฐมนตรีครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูลแล้วว่านำเรียนท่านรัฐมนตรีว่า บ้านครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทุกๆปีเนี่ย มันมีจำนวนเท่าไหร่ จำนวนกี่คน เพื่อจะได้ให้ท่านรัฐมนตรีได้เห็นว่ามันมีคนท่วมอยู่เยอะจริงๆและได้รับผลกระทบจริงๆแล้วน้ำท่วมที่ปทุมธานีเนี่ย ไม่เหมือนภาคเหนือไม่เหมือนภาคใต้ครับที่มาเจ็ดวันมาสามวันแล้วลดปทุมธานีเนี่ยน้ำขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยครับตามที่ท่านได้ข้อมูลมาเนี่ยแต่มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่สามเดือนสี่เดือนห้าเดือน ปีหกห้าปทุมธานีน้ำท่วมตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมครับน้ำแห้งปีใหม่ครับ หกเดือนเจ็ดเดือนครับรัฐมนตรี ครับไงผมก็ขออนุญาตท่านรัฐมนตรีเห็นรูปแล้ว ก็อยากฝากครับว่าช่วยเหลือคนปทุมธานีด้วยเถิดครับขอบพระคุณครับ
อ่าเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะดิฉันมีความเห็นใจค่ะพี่น้องประชาชนทุกคนจริงๆที่ต้องประสบปัญหาน้ำท่วมอย่างดิฉันเป็นสสเขตลาดกระบังก็เป็นพื้นที่รับน้ำแล้วก็ก็ท่วมมาตลอดตลอดที่ที่พี่น้องประชาชนจะรับทราบกันดีว่าถ้าพอถึงช่วงน้ำมาทุกคนก็เตรียมเอาเรือออกกันได้เลยนะคะแต่ถามว่าเอ่ออย่างที่ดิฉันนำเรียนนะคะว่าฝนฟ้าจะมาน้ำจะมากจะน้อยเนี่ยถ้าหากว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้เตือนให้เราทราบเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นความผิดนะคะที่เราต้องรับผิดชอบแต่ในเขตของพื้นที่ปทุมอะค่ะที่ท่านบอกว่าพี่น้องประชุพี่น้องปทุมเนี่ยจะต้องเคืองดิฉันแน่ๆเลยที่ทำไมถึงบอกว่าไม่สามารถที่จะประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติได้เพราะว่ามันมีเหตุในเรื่องของการใช้เงินราชการอยู่นะคะเราไม่ได้สามารถที่จะใช้ได้ตามอำเภอใจว่าเอ้ยอันนี้เขตฉันฉันอยากจะจ่ายให้ฉันก็ประกาศไปซะเขาก็จะได้เงินไม่ใช่เราจะต้องอาศัยในเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็ความจำเป็นที่เราต้องให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับการช่วยเหลือ ดิฉันขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เชียงรายเนี่ยเขาได้ เก้าพัน เขาก็ไม่พอนะคะต้องอนุมัติเพิ่มเป็นค่าล้างโคลนอีก หนึ่งหมื่น บาทเพราะมันเยอะจริงๆกับสิ่งที่ท่านได้นำแสดงอะค่ะดิฉันก็ทราบว่าท่านเองก็โชว์ให้กับเจ้าหน้าที่ดูแล้วหลายครั้งแล้วเจ้าหน้าที่เองก็อธิบายให้ท่านฟังแล้วว่าเราได้มีการเตือนแล้วว่าตรงเนี้ยจะมีพื้นที่ที่น้ำจะมานะให้ทุกคนยกของออกนะเพื่อที่จะไม่ไม่ให้เกิดการสูญเสียแล้วก็การดูแลเนี่ยเจ้าที่ยินดีเลยที่เอาเครื่องจักรเอาเครื่องไม้เครื่องมือลงไปช่วยแต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่เอกชนที่ต้องใช้ของหลวงใช้งบงบหลวงลงไปเนี่ยมันติดขัดในเรื่องของเงินราชการที่ไม่สามารถลงไปช่วยเหลือได้นะคะ อันนี้อยากที่จะให้ท่านได้สื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่า เราให้ความสำคัญแล้วก็เห็นใจพี่น้องประชาชนทุกคนที่ประสบปัญหาแม้ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติก็ตามที่ทุกคนไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้แต่ถ้ารัฐบาลรู้ก็จะเข้าไปช่วยเหลือทันทีท้องถิ่นเองจะเป็นกลไกสำคัญมากๆค่ะที่จะลงไปดูแลในส่วนนั้นและที่ดิฉันได้ทราบมาเนี่ยได้เห็นภาพเช่นเดียวกันนะคะจากที่ท้องถิ่นนำมาเสนอให้ดูว่ามันมีการเตรียมพร้อมการออกพื้นที่การลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกรูปแบบที่ทำได้ท้องถิ่นทำค่ะท้องถิ่นไม่ปล่อยให้ประชาชนที่เลือกเขามานั้นจะต้องนั่งรอความช่วยเหลือจากทางภาครัฐอย่างเดียวแต่นี่คือความหมายของการกระจายอำนาจที่ลงไปดูแลพี่น้องประชาชนและถ้าหากว่ามันเข้าเกณฑ์ในการที่จะต้องใช้งบกลางหรืองบจากรัฐบาลใหญ่ลงไปรัฐบาลอนุมัติให้ทันทีแน่นอนนะคะเหมือนกับที่เราทำที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นจากทางภาคเหนือภาคใต้ที่ไม่ได้ที่เอ่อเราเองก็รู้ดีว่ามีปัญหามากนะคะไม่ได้เลือกเลยด้วยว่าจะให้เฉพาะภาคนั้นจังหวัดนี้หรือให้เฉพาะเขตดิฉันอย่างเดียวก็ไม่ใช่เราดูตามเหตุและผลที่มันจะต้องลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยากให้ทางท่านสมาชิกได้ทำความเข้าใจนะคะแล้วก็พูดคุยให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบว่าการที่ทางหน่วยงานรัฐไม่ว่าจะเป็นกรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยท้องถิ่นจังหวัดเวลาที่ส่งสัญญาณเตือนภัยอะไรออกไปให้ท่านได้ ให้ความสำคัญเตรียมพร้อมรับมือนะคะเชื่อช่วยเชื่อฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นการ อพยพถ้าหากว่าน้ำมีปริมาณสูงการขน ของขึ้นไว้ในที่สูงอย่าให้ได้รับการสูญเสียจากน้ำท่วมมาก็จะทำให้ทุเลาปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาได้นะคะอันนั้นก็ฉันคิดว่าเป็นส่วนสำคัญนี่ดิฉันขออนุญาตเลยนะเขาบอกว่าปีผู้ประสบภัยปีหกเจ็ดเนี่ยได้สอบถามแล้วว่ามีไหมที่ส่งเรื่องเข้ามาแล้วยังติดค้างไม่ได้เข้าไปช่วยเหลืออยู่เนี่ยค่ะ ทางจังหวัดแจ้งมาว่า ไม่มีนะคะไม่มีเรื่องในเรื่องของรายงานความเสียหายให้อำเภอและจังหวัดปทุมให้ต้องประกาศเป็นเป็นความช่วยเหลือด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเอ่อฉันคิดว่าเป็นเรื่องของการสำรวจข้อเท็จจริงเพราะว่าอย่างที่ภาคเหนือค่ะถ้าหากว่าใครที่ เรียกว่า ให้ข้อมูลเท็จมาไม่ได้เสียหายจริงแล้วทางเจ้าหน้าที่เอื้อเอาเงินหลวงไปให้อันนั้นก็เป็นความผิดเหมือนกันนะคะไม่สามารถทำได้ฉะนั้นดิฉันเองก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่ทำงานอยู่ในขณะนี้ว่าไม่มีใครอยากให้ประชาชนที่ตัวเองต้องเป็นคนที่ดูแลเขาต้องประสบปัญหาแล้วก็ได้รับความลำบากนะคะก็ขอขอบคุณทางท่านเพื่อนสมาชิกที่ได้แสดงความห่วงใยแล้วก็ถือว่าเป็นการที่จะทำให้พวกเราที่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องนั้นได้สำรวจได้อย่างชัดเจนแล้วก็รอบคอบครอบคลุมกับปัญหาและครอบคลุมกับพื้นที่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็เป็นผลดีในการที่ท่านได้นำเรื่องเข้ามาสู่สภาในวันนี้ฉันก็คิดว่า ในภารกิจที่เราต้องทำงานร่วมกันต่อไปนะคะก็จะเกิดความเข้าใจอันดีในการทำงานร่วมกันแล้วก็ไม่นำข้อมูลเท็จออกสู่ พี่น้องประชาชนต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีขอบคุณท่านสสนะครับ ครับ
ครับขอบเรียนท่านประธานครับเจษฎา ปทุมธานีเขตสองครับเอออยากนำเรียนท่านรัฐมนตรีครับว่าผมไม่ได้พูดเท็จเลยครับ ที่ผมนำเรียนท่านนี่เป็นข้อมูลจริงๆครับเพราะประชาชนที่ได้ผลกระทบจริงๆจากที่จังหวัดได้บอกว่าไม่มีผู้เสียหายนะแต่จริงๆมันมีครับท่านรัฐมนตรีครับผมไม่รู้จะโกหกท่านอย่างไร ไม่รู้เขาโกหกเพื่ออะไรแต่มันมีจริงๆครับผมยืนยันถ้ายังไงท่านรัฐมนตรีไม่เชื่อผมเนี่ยเดี๋ยวน้ำท่วมเดือนกันยาตุลาเนี่ยผมขออนุญาตขอเวลาท่านรัฐมนตรีสักสองชั่วโมงครับไปดูด้วยกันครับขอบพระคุณครับ
เอาละครับเนาะ
ขออีกนิดนึงค่ะท่านประธานคะ
เชิญครับท่านรัฐมนตรีครับ
ถ้าท่านบอกว่ามีผู้ที่รับความเสียหายเดี๋ยวกรุณาท่านเอาข้อมูลมาให้กับเราเลยก็ได้นะคะก็จะได้ดำเนินการตรวจสอบต่อไปค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรี